จบลงไปแล้วค่ะ แมตช์ที่สองของวอลเลย์บอลลีก เอ ยู ของน้องชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์กับพี่แป้นปิยะนุชแป้นน้อย เอ๊ะ เป็นยังไงบ้างนะ ผลการแข่งขันวันนี้ เดี๋ยวไปดูคะแนนกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวย ถ้าอยากให้เจเล็กสวยขึ้นมากไปกว่านี้ ก็รบกวนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายๆลีกที่นักกีฬาไทยของเราไปลงแข่งกำลังจะเริ่มแล้วค่ะ และที่เริ่มไปแล้วก็มีนี่แหละค่ะ ลีกอเมริกา และอีกลีกหนึ่งก็คือลีกตุรกีของน้องออมสิน แต่ว่าลีกตุรกีของน้องออมสินนั้น แมตช์แรกชนะไป สามศูนย์ ใช่ไหมคะ และไม่มีถ่ายทอดสดค่ะ เขาจะเริ่มถ่ายทอดสดก็สัปดาห์ถัดไป เดี๋ยวถ้ามีถ่ายทอดสด เจเล็กก็จะทำไฮไลท์มาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ แต่ว่าไฮไลท์นั้นน่ะ ทั้งลีกอเมริกา ลีกตุรกี หรือลีกอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เจเล็กจะไม่ทำลงในช่องนี้นะคะ เพราะว่ามันเสี่ยงค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะไปทำลงช่องที่เราพร้อมที่จะโบยบิน ปีที่แล้วนี่ติดปีกไปเป็นสิบช่องเลยนะคะ ปีนี้นี่จะรักษาช่องนี้เอาไว้ คือถ้าไม่อยากเรียกว่าเจเล็กคนสวย สามารถเรียกเจเล็กร้อยช่องก็ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาเข้าเนื้อหาวันนี้ดีกว่า ลีก เอ ยู ค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับฟังคลิปต่อ ถ้าท้อแท้ใจก็สามารถปิดคลิปได้เลยค่ะ เพราะวันนี้ทีมของพี่แป้น สีส้มก็แพ้ ทีมของน้องชมพู่ สีฟ้าก็แพ้ เมื่อวานพักการแข่งขันวันหนึ่งนะคะ และวันนี้กับวันพรุ่งนี้มีแข่งติดๆกันค่ะ วันพรุ่งนี้จะเป็นแมตช์สุดท้ายของสัปดาห์แรกค่ะหลังจากนั้นก็จะมีการดราฟตัวกันใหม่โดยที่หัวหน้าทีมแต่ละสีแล้วค่ะ เขาก็จะเลือกลูกทีมเข้าไป ผลการแข่งขันของทีมสีส้มกับทีมสีม่วงแมตช์ที่สองของเขานะคะ สีม่วงสามารถเอาชนะได้อีกแล้วค่ะ สีม่วงมาแรงมากๆเลย เซตแรกสีม่วงชนะไป ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม แต่ว่าเซตที่สองค่ะ สีส้มพลิกมาเอาชนะได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ค่ะส่วนพอเซตที่สาม สีม่วงชนะไปค่ะ ยี่สิ สิบห้า ยี่สิบเอ็ด คะแนนรวมสีม่วงชนะไป เจ็ดสิบสามต่อหกสิบเก้า หัวหน้าทีมสีม่วงก็คือมอร์แกนเฮนส์ลิเบโรค่ะ แหม่น่าหมั่นไส้มากๆเลยสีม่วงเนี่ยจะเล็กจดใส่บัญชีไว้เลยว่าหมั่นไส้หมั่นไส้หมั่นไส้และคู่แรกค่ะ ทีมสีส้มกับทีมสีม่วง เอ็ม วี พี ของแมตช์นี้ อันดับที่หนึ่งก็คือ จอร์แดนทอมสันค่ะ แหมสองแมตช์แล้วค่ะ ทำผลงานดีมากคว้า เอ็ม วี พี ตลอดเลย และคนที่สองก็เป็นหัวหน้าทีมค่ะ มอร์แกนเฮนส์ คนที่สามเป็นทีมของสีส้มนะคะ ดรูก็ไม่พลาดเหมือนกันค่ะ แดนนอน ดรูจากสีส้ม แม้ว่าแพ้แต่ก็ได้ เอ็ม วี พี คนที่สามไปค่ะทีนี้มาถึงคู่ที่สองค่ะ ผลการแข่งขันก็ร้าวรานยิ่งนักค่ะ เพราะว่ามันน่าเสียดายเหลือเกิน เป็นการแข่งขันของทีมสีฟ้านำโดยคิงดัน และมือเซตอย่างน้องชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ค่ะ เจอกับทีมเพื่อนรักค่ะ อเบอร์คอมบี้ โอ้โห เราก็ตั้งตารอมาแล้วแหละว่าอยากเจอทีมนี้มากๆ ทีมของอเบอร์คอมบี้ค่อนข้างโหดนะคะ มีความลงตัวในตัวผู้เล่นมากๆ แต่ว่าแมตช์แรกทำผลงานไม่ดีค่ะ แพ้สีม่วงไป เซตแรกสีฟ้ามีโอกาสชนะมากๆเลยค่ะ แต่ว่านั่นแหละอุตส่าห์ไปยืนรอเขาที่ set point ได้ set point ไปก่อนแล้วนะ แต่ว่าสุดท้ายค่ะพลาดไปเองค่ะ แพ้ไปในเซตแรก แค่เซตแรกนี่ก็ต้องเล่นกันจนถึง deuce ค่ะ สีฟ้าแพ้ไป ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด พอเซตที่สองนี่แพ้ขาดเลยค่ะ สีฟ้าแพ้ไป สิบเก้า ยี่สิบห้า เซตที่สามก็เกือบจะไม่มีลุ้นค่ะ แพ้ไป ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า สกอร์รวมค่อนข้างห่างค่ะ สีฟ้าได้แค่ หกสิบหก แต้ม สีทอง เจ็ดสิบเจ็ด แต้มค่ะ คือแพ้แบบไม่ได้เซต แล้วก็แพ้ทั้งแมตช์มันก็เลยไม่ได้บวกอะไรเลยค่ะ ไม่เหมือนทีมที่เขาชนะเซตด้วย ชนะแมตช์ด้วย แต่ว่าน้องชมพู่ของเราก็ได้ลงเต็มๆทั้งสามเซตนะคะ แล้วก็โชว์ฟอร์มดีค่ะ แม้ว่าทั้งพี่แป้นกับน้องชมพู่ของเราจะเล่นดีขนาดไหน แต่ว่าถ้าเป็นทีมที่แพ้ คะแนนส่วนบุคคลมันก็จะน้อยกว่าทีมที่เขาชนะนั่นแหละค่ะ มาดูคะแนนกันค่ะ อันดับที่หนึ่ง จอร์แดนทอมสัน คือจอร์แดนทอมสันนี่เขานอกจากชนะแล้วเขายังได้ เอ็ม วี พี อันดับหนึ่งมาถึงสองครั้งแล้วค่ะ อันดับที่สองเป็นวาเลนตินเอนเดอร์สัน มือเซตของทีมสีม่วง สีม่วงเขายังไม่เคยแพ้ใคร เพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกค่ะ ที่เขาจะอยู่ในอันดับหนึ่ง อันดับสอง ส่วนอันดับที่สามก็ยังเป็นสีม่วงค่ะ นั่นก็คือมอร์แกนเฮนส์ ลิเบโรนะคะ ส่วนอันดับที่ สี่ ค่ะ เป็นของทีมสีทองนะคะ เป็นอเล็กซาเกรย์แหมหัวเสาจากแคนาดานั่นเองค่ะ อันดับนี้ขยับขึ้นเยอะเลยนะคะ อันดับที่ ห้า เป็นฮิลลี่ซิดเน่เป็นมือเซตจากทีมสีทอง คือคนนี้เขาก็เก่งอยู่แล้วล่ะค่ะ จากอินดี้อิกไนท์เพื่อนๆได้ดูใช่ไหมคะ ลีก พี วี เอฟ เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนคะแนนของน้องชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ของเราร่วงเยอะเลยค่ะ แมตช์ที่สองที่พ่ายแพ้ไปทำให้คะแนนร่วงลงมาถึง สิบห้า อันดับด้วยกันค่ะ มาอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบห้านะไม่เป็นไรค่ะ การแข่งขันเพิ่งจะเริ่มแข่งไปได้สองแมตช์เท่านั้นเอง ส่วนพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อย โอ้โห หากันนานเลยทีเดียวในตาราง <laughs> พี่แป้นของเราค่ะ ลิบโรนะคะ ร่วงลงมา สิบ อันดับค่ะ นั่นก็คืออยู่ในอันดับที่ สามสิบสี่ ส่วนโคจิมะร่วงมากกว่าพี่แป้นอีกค่ะ ร่วงลงมาถึง สิบเก้า อันดับอยู่ในอันดับที่ สามสิบห้าเนี่ยส่วนสถิติตอนนี้นะคะ ที่คิดเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของแอสซิสต์คนที่เป็นอันดับหนึ่งก็คือวาเลนตินแอนเดอร์สันค่ะ มือเซตนะคะ และคนที่สองก็เป็นซิดนีย์ฮิลเล่ คนที่สามเป็นน้องชมพู่ค่ะ มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สิบจุดห้าศูนย์ พรุ่งนี้แมตช์สุดท้ายของสัปดาห์แรกค่ะ คู่แรกสีฟ้าหนีไม่พ้นหรอกค่ะ ต้องเจอแน่นอน นั่นก็คือสีฟ้าของคิงดันที่มีน้องชมพู่จะเจอกับทีมสีม่วงของมอร์แกนเฮนส์ในเวลาตีห้าครึ่งค่ะ ตื่นกันสบายๆอยู่แล้วใช่ไหมคะวัยรุ่น ส่วนคู่ที่สองในเวลา แปดโมงค่ะ มาเชียร์พี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยของเรากับทีมเดลาครูซ ทีมสีส้มจะพบกับทีมสีทองของอเบอร์คอมบี้ ไม่ได้นะคะ เราต้องเชียร์ทีมสีส้มให้ชนะบ้าง เพราะว่าไม่งั้นสีส้มจะแพ้รวดเลยค่ะ ส่วนการแข่งขันในประเทศตอนนี้วอลเลย์บอลอะคาเดมี่ก็เชียร์สนุกมากเลยค่ะ น้องๆของเราที่อายุยังไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ลงห้ำหั่นแข่งขันกันสนุกมากๆ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็มาสรุปเรียบเรียงให้เพื่อนๆรู้กันนะคะ ว่าตอนนี้ไปถึงไหนอะไรยังไงแล้ว เพราะเจเล็กก็มึนตึบอยู่เหมือนกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ